นี่แหละภาคปริยัติภาคความจำ ต้องอาศัยความจำเป็นพื้นฐานไปตลอด ไม่มีความจำเทศไม่ได้ นี่เรียกว่าภาคปริยัติคือภาคความจำภาคปฏิบัติคือภาคความจริง ปฏิบัติจริงๆภาวนาจริงๆละจริงๆละกิเลส เห็นธรรมก็เห็นจริงๆขึ้นในใจ เมื่อได้รู้ได้เห็นขึ้นมาแล้วหายสงสัยหายสงสัย เรารู้ทางปริยัติเราสงสัยนะ <coughs> นี่ก็เคยเรียนมากันมาแล้วนี่ จึงเอามาพูดได้ ว่าบาปว่าบุญว่านรกสวรรค์ พรหมโลก เปรตผีนิพพานมี ท่านบอกไว้ในตำราบอกไว้ในตามความจริง ไม่ผิดไม่เพี้ยนนะแต่เราใจเรามันปลอม กิเลสมันปลอมอยู่ในใจถ้าอ่านแล้วมันไม่มัน มันไม่ยอมเชื่อตามพระพุทธเจ้า มันเชื่อไปตามกิเลสเสีย เฮ้ยมีเหรอบาปมีเหรอเนี่ย บุญมีเหรอเนี่ยทั้งที่พระเจ้าเอาบาปบุญมาสอนเราจากความมีของท่าน เรายังรับไม่ได้ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็พวกเปรตพวกผีมีจริงๆเหรอวะ แล้วนรกมีจริงเหรอเนี่ย สวรรค์มีจริงเหรอนิพพานมีจริงเหรอ เรานี้มีตำราหมดแล้วท่านเห็นแล้วรู้แล้ว ทุกอย่างแล้วท่านจึงนำเอาสิ่งที่รู้ที่เห็นมาสอนพวกเรา พวกเรายังรับไม่ได้อย่างน้อยมันสงสัย มากกว่านั้นมันไม่เชื่อเรียกว่ารับไม่ได้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะปริยัติ เพราะฉะนั้นใครจะเรียนสูงขนาดไหนก็ตาม เราไม่ได้ประมาท ถ้าไม่ได้ออกภาคปฏิบัติ แล้วเรียนเท่าไหร่ ความสงสัยคืบคลานไปตามเท่านั้นแหละ ที่จะให้ความสงสัยหลุดลอยไปจาก การเรียนนั้นไม่มี ละกิเลสได้จากการเรียนไม่มี มีแต่เพิ่มกิเลสเข้าอีกดีไม่ดีแล้วก็ลืมตัวไปเสียสำคัญว่าตนเรียนได้มาก ความรู้สูงทะนงตนนั่นเสริมกิเลสแล้วนั่น กิเลสเข้าไปแล้วไม่รู้ เรียนสูงเท่าไรยิ่งทิฏฐิมานะสูงกิเลสยิ่งมาก ก็เลยตกลงว่าเรียนสั่งสมกิเลส เรียนไม่ปฏิบัติ ถ้าเรียนปฏิบัติถูกต้องดังพระพุทธเจ้า ท่านแสดงไว้ว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ เรียนเพื่อปฏิบัติถูกต้อง รู้แล้วจะได้ปฏิบัติตามนั้นถูกต้อง แล้วก็นำมาภาคปฏิบัติ นี่ก็เอาที่นี่ท่านสอนว่ายังไง <coughs> ศีลนั้นรักษาตาม สิกขาบทที่ท่านสอนไว้แล้วนั้นนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ อย่าให้เคลื่อนคลาดในศีล ให้ปฏิบัติตามข้อห้ามที่ท่านห้ามไปแล้วข้อห้ามอนุญาตที่ท่านอนุญาตไปแล้วนั้น นี่เรียกว่าเดิน ตามทางที่ท่านสอนไว้ เรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติตามสิกขาบทวินัยที่เราเรียนมาแล้วนั้น ไม่ข้ามเกินฝ่าฝืน จิตใจของเราก็อบอุ่น <coughs> ศีลก็อบอุ่น อยู่ภายในใจยังไม่ได้สมาธิ ใจก็อบอุ่น ใจก็เย็นสบาย ไปอยู่ในป่าในเขา <coughs> เสือคำรามข้างทางจงกรมก็ไม่กลัว อย่างน้อยศีลบริสุทธิ์แล้ว เสือไม่ทำอะไรได้ละผู้มีศีลบริสุทธิ์นั่น มันไม่กลัว เสือคำรามคำรามหรือก็หึมก็หึม เราเดินจงกรมได้สบาย นี่แหละเพียงศีลบริสุทธิ์เท่านั้น จิตใจก็อบอุ่น แม้ว่าเสือมาเอาไปกิน ตายแล้วเราก็ไปสวรรค์เลยนั่น มันมีที่ พึ่งอยู่แล้ว แล้วยิ่งได้ภาวนาทำใจให้สงบเย็นมากเข้าไปเท่าไหร่ ที่ทางด้านธรรมะนี่ ทางด้านศีลคือวินัยของพระก็ปฏิบัติตามศีลนั้น ใจก็อบอุ่น ไม่ฝ่าฝืนล่วงเกิน ไม่ฝ่าฝืนล่วงเกิน นี่มาปฏิบัติธรรม <coughs> ท่านสอนภาวนายังไง ใจถึงจะสงบ นี่ที่นี่จะเอาตัวจริงมันอยู่ในนั้น กิเลสตัวกวนใจมากที่สุด มันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดเรื่องไหนมีแต่เรื่องกิเลส กวนใจตลอดเวลา <coughs> นี่เรียกว่ากิเลสทำงาน แล้วก็ภาวนา <coughs> บังคับความคิด ของกิเลสนั้นเสีย <coughs> เอาความคิดของธรรมเข้าไปแทนที่ เช่นเราภาวนาพุทโธพุทโธหรือธัมโมบทใดก็ได้ นี่เรียกว่าธรรม <coughs> เอาความคิดอันนี้ซึ่งเป็นธรรมแทนความคิดของกิเลสเดียว ไม่ให้กิเลสคิด ให้มีแต่ธรรมคิด ด้านธรรมโดยถ่ายเดียวเช่นพุทโธพุทโธ มีสติกำกับอยู่ในจิต ไม่นานจิตก็สงบลงได้ เพราะสติรักษาอยู่ ไม่ให้จิตคิดไปทางกิเลสเพราะจะสั่งสม ความเดือดร้อนมาให้เรา มีแต่คิดเป็นธรรมบังคับ สติไว้กับ คำบริกรรมไม่ให้เผลอไปไหน บริกรรมพุทโธพุทโธติดกันไปเรื่อยไปเดี๋ยวจิตสงบลงสงบลง นั่นแหละเอาอารมณ์ของธรรมมากล่อมใจ <coughs> ใจสงบได้ ถ้าเอากิเลสมากล่อมใจคือปล่อยให้คิดตามกิเลสนี้เอาไฟเผาตัวตลอด ตั้งแต่เช้ายันค่ำเผาตลอด นี่เวลาเอาธรรมเป็นคำบริกรรมเป็นอารมณ์ของธรรม ออกจากใจดวงเดียวกันนั่นแหละแต่นี่เป็นอารมณ์ของธรรมเป็นธรรม จิตที่เคยวุ่นวายก็สงบลงสงบลงเมื่อพุทโธติดกันเรื่อยๆไม่ให้มันคิดตามกิเลส มันก็ไม่เกิดกิเลสออกมารบกวนเรา แล้วก็มีแต่ความสงบเพราะ เราภาวนาสั่งสมธรรมให้ธรรมเกิดเช่นพุทโธพุทโธให้เกิดติดต่อกันไปเรื่อยๆใจของเราก็เย็น <coughs> นั่น อันนี้เทียมทำไปเรื่อย จิตก็ยิ่งเพิ่ม ความเย็นเข้าไปเรื่อยๆ เพราะจิตได้รับ <coughs> การบำรุงรักษา ทางธรรมก็เกิดได้กิเลสก็เบาลง ธรรมเกิดได้จิตก็โล่งไปโล่งไปนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ จิตตภาวนา <coughs> เราเร่งตั้งแต่ความสงบพอสงบจิตเป็นสมาธิแล้ว มีความเย็นภายในตัวเอง จิตอิ่มอารมณ์ไม่วอกแวกคลอนแคลนไปกับอารมณ์ต่างๆเรียกว่าจิตอิ่มอารมณ์แล้วก็พาพิจารณา <coughs> ทางด้านปัญญายกเอาธาตุเอาขันธ์สกลละกาย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจออกมาคลี่คลายอยู่ ท่านเรียกว่าภาวนา <coughs> คลี่คลายดูผมคลี่คลายดูขนดูเล็บดูฟัน ดูหนังดูเนื้อดูเอ็นดูกระดูกดูตับไตไส้พุง อาหารเก่าอาหารใหม่ดูเข้าไปในตัวเอง เวลาดูเข้าไปจริงๆแล้วมันก็มีแต่ มูดแต่คูดเต็มในตัวของเรา หาที่มาสวยว่างามว่าน่ารักใคร่ชอบใจที่ตรงไหน มันก็มีแต่หนังกำพร้าเนี่ยแม่เนี่ยมัน นี่เห็นไหมเนี่ยหนังกำพร้านี่ มันฉาบทาไว้บางๆหลอก บุรุษตาฟาง ให้หลงหนังบางๆหนุงกำพร้า ข้างในเป็นส้วมเป็นฐานมันไม่ให้เห็นนั่น เพราะฉะนั้นจึงเอาปัญญาดูตรงนี้ ดูหนังบางๆพอดึงก็แยบเดียวเท่านั้นมันก็ถึง ตัวจริงละเลือดเยิ้มออกมานั่นสกปรกไหมที่นี่ จากนั้นดูเข้าไปอีกเป็นหนังแล้วก็เป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูก ตับไตไส้พุงยิ่งเยิ้มไปหมดพิจารณาเข้าไป มันก็เกิดความเบื่อหน่าย ในซากศพของเจ้าของ ที่หนังกำพร้าไป ฉาบทาไว้แล้วว่าเป็นของดิบของดีของมีค่ามีราคา ทีนี้มันก็เห็นตามความจริงมันมีค่าอะไรเนี่ย หนังกำพร้า หลอกไว้เฉยๆนี่ มันเอาอะไร มาวิเศษวิโสให้ พิจารณาเท่าไหร่ก็ยิ่งชัดเข้าจิตใจเกิดความสลดสังเวช แบกร่วมแบกฐานอยู่เพราะว่าแบกสัตว์แบกบุคคลแบก ของสวยของงามประหนึ่งว่าได้แบกเทวบุตรเทวดา เทวบุตรเทวดาอะไรส้วมฐานอยู่ในตัวของเราเนี่ย ดูอันนี้มันก็ชัดเข้าไป ชัดเข้าไปทางด้านปัญญาที่นี่ก็เบิกกว้างออก จิตใจที่เคยมืดมนก็สว่างไสวออกเรื่อยเรื่อยนั่น <coughs> ภาคปฏิบัติ <coughs> นี่สมาธิธรรมก็มีขึ้น เป็นชั้นๆศีลก็มีขึ้นสมาธิความสงบสมถะความสงบก็มีสมาธิ ความแน่นหนามั่นคงของใจก็มีปัญญาพิจารณานั้น มันก็แจ่มชัดขึ้นมันก็มีขึ้นมาสว่างขึ้นสว่างขึ้นนั่น นี่เรียกว่าภาคปฏิบัติเวลามันรู้นี่จิตใจมันก็เบิกกว้างออกไป เบิกกว้างไปกิเลสเท่านั้นปิดบังไว้ไม่ให้เบิกกว้าง จะพูดอะไรอะไรอะไรนี่ เมื่อกิเลสเปิดช่องให้มันถึงจะพูดได้ถ้ากิเลสไม่เปิดช่องพูดไม่ออก ติดเขาติดเรา ถ้าจะพูด แบบดุแบบเดือดดุเดือด เข้มข้น เขากิเลสมันก็หาว่าดุว่าด่าไปเสีย ต้องพูดสวยๆงามๆทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สวยได้งาม เวลาพูดออกมาก็บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้สวยงาม นั่นกิเลสไปแบบหนึ่งนะ ตกแต่งของเลอะเทอะนั่นให้ว่าให้เป็นของสวยของงามตกแต่งไปไหนก็เหมือนเราตกแต่งกองมูดกองคูดตกแต่งไปไหนมันก็คือมูดคูดจะให้มันสวยงามไปไหน มันไม่ใช่ทองคำนี่ มันมูดคูดนั่น พิจารณาตามนั้นเห็นตามเป็นจริงทีนี้ทองคำคือธรรมเกิดแล้วทีนี้ มันต่างกันนะทีนี้ ทองคำ คือธรรมภายในใจเกิดขึ้นแล้ว มันก็แข่งกันได้ นี่เรียกภาคปฏิบัติ มันก็รู้ขึ้นมารู้ขึ้นมากว้างขวางไป กิเลสจางไปเท่าไหร่จางไปเท่าไหร่เบาไปเท่าไหร่ <coughs> ธรรมานี้ยิ่งออกได้มากขึ้นมากขึ้น พูดได้เทศได้ทว่าเทศนะ พูดพูดได้เทศได้ตามภูมิของตัว เวลามันยังไม่สิ้นไม่สุดพูดได้ตามขั้นตามภูมิของตนที่รู้ที่เห็นธรรม ทีนี้เวลามันเปิดออกไปเปิดออกไป มันเปิดจ้าไปหมดเลยไม่มีอะไรเลยกิเลสไม่มีเหลือภายในใจ มีแต่ใจสว่างจ้าทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน อยู่ที่ไหนก็สว่างจ้าไปหมด ไม่มีอาภัพคือความสว่างของธรรมความสว่างของใจ ภายในใจของผู้ปฏิบัติได้นั่นแหละ อยู่ที่ไหนก็สว่างจ้า ผลที่สุดมาดูร่างกายเจ้าของซึ่งเป็นเหมือน กับมูดกับคูดเพราะอำนาจแห่งธรรมคือความสว่างจ้านี้ครอบมันไว้ ร่างกายอันนี้กลับกลายเป็นทองแท่งหนึ่งขึ้นมา ในท่ามกลางแห่งมูดแห่งคูดนั่นแหละ นั่น เพราะใจพาให้ มันเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ร่างกายก็เลยกลายเป็นทองทั้งแท่งขึ้นมา เคียงข้างกับธรรมไปนั้น ในท่ามกลางแห่งความสกปรกของร่างกายนี้ ที่ร่างกายนี้เลยความสกปรกเลยไม่เห็นเห็นแต่ทองทั้งแท่ง ของใจกับร่างกายครอบกันอยู่เลยร่างกายเลยกลายเป็นทองทั้งแท่งไปตามๆกัน ทั้งๆที่มันสกปรกนะก็เพราะอำนาจแห่งธรรมครอบไว้เลยกลายเป็นของสวยงามโดยทางธรรมไปไม่ใช่งามแบบโลกเขานะงามแบบธรรม นี่แหละที่พระอรหันต์ท่านตายแล้ว อัฐิของท่านกลายเป็นพระอรหันต์กลายเป็นพระธาตุ เพราะจิตใจของท่านสะอาด แล้วก็ซักฟอกกายซึ่งเป็นของหยาบ ให้เป็นของสะอาด ตามส่วนของตนตายแล้วมันก็เป็นพระธาตุได้นี่ นี่แหละที่ท่านว่า ร่างกายของท่านก็เลยกลายเป็นใสสดใสงดงามเหมือนหนึ่งว่าเป็นทองทั้งแท่งไปตามกันกับใจ เพราะใจฟอก ร่างกาย ร่างกายนี้ถึงจะเป็นเหมือนโลกทั่วไปก็ตามแต่ส่วนลึกลับของร่างกายนี้ จะเป็นส่วนละเอียด เพราะอำนาจแห่งใจที่สะอาดนั้นซักฟอก เหมือนนึกว่าร่างกายทั้งเป็นทองทั้งแท่งอันหนึ่งไปนี่ ฟังซะนะท่านทั้งหลายไม่เคยฟัง <coughs> นี่แหละภาคปฏิบัติเอาขึ้นมาพูดบ้างสิ ถ้ามาปฏิบัติแล้วพูดได้ เพราะมีอยู่ตลอดธรรม เหมือนจอกแหนที่ปกคลุม หุ้มห่อ สระน้ำหรือบึ่งเอาไว้มิดชิด ใครต้องการที่ไหนเปิดจอกเปิดแหนออกตรงไหนน้ำก็มีอยู่ตรงนั้นไม่ว่ามุมสระกลางสระที่ไหนเปิดตรงไหนที่จอกแหนปกคลุมน้ำก็มีอยู่ตรงนั้นตรงนั้นนั่น ธรรมก็มีอยู่ที่บุคคล ใน ที่กิเลสซึ่งเป็นเหมือนกับจอกกับแหนปกคลุมไว้นั่นแหละ แต่เวลาเราเปิดทางด้านธรรมะขึ้นมาก็เหมือนเราเปิดจอกเปิดแหนออกได้เห็นอาจเห็นธรรมในเวลานั้นนั่น ต่อจากนั้นก็ค่อยเปิดออกว่ามันก็กว้างออกก็ออกจอกแหนฟาดมันออกหมด โล่งสีมองไปที่ไหนบึงทั้งบึงสาทั้งสามีแต่น้ำขาวจ้าเลย พวกจอกพวกแหนไม่มี นั่นแหละจิตของพระอรหันต์ ขาวจ้าไปหมดเลย ทีนี้ขาวจ้าทั้งหมดสะนั้นก็คือใจนั่นแหละ ขาวจ้าก็คือธรรมจ้าอยู่ภายในใจ เพราะกิเลสที่เป็นจอก แหนนั้นหุ้มห่อนั้นเปิดออกหมดแล้ว ยังยังเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆ ครองร่างกายร่างกายนั้นที่ว่าสกปรกโสมมก็ปล่อยให้เป็นสกปรกโสมมมาโลกเขาแต่อีกอันหนึ่งที่เคลือบแฝงอยู่นั้นกายนั้นเป็นเหมือนทองคำทั้งแท่งอีกนั่น เพราะความสะอาดของใจความวิเศษของใจครอบกายตรงนั้น ก็เห็นที่พระอรหันต์ตายแล้ว อัฐิของท่านจึงกลายเป็นพระธาตุเพราะกลั่นกรองจิตที่บริสุทธิ์กลั่นกรองธาตุนั้นธาตุขันธ์ให้สะอาดไปตามๆกันตามส่วนของธาตุขันธ์ซึ่งเป็นของหยาบ มันก็เลยเป็นของสะอาดไปตามๆกันนั่น นี่ภาคปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติรู้ธรรมพระพุทธเจ้ามีแต่เรียนไม่สนใจปฏิบัติ ใครเรียนมาแล้วก็ตักตวงเอาเป็นมรรคเป็นผลไปหมดทั้งทั้งที่ไม่มี ก็ความจำมันจะเป็นมรรคเป็นผลที่ไหน เรียนอะไรก็จำได้เรียนนิพพานก็จำได้แต่จิตใจมันก็อยู่ในมูดในคูดมันไม่เป็นนิพพานให้ตามที่เรียนที่จำมานั่นสิ เรียนอะไรชั้นนั้นชั้นนี้มันก็ได้แต่ชื่อแต่นามของชั้น ใจมันก็จมอยู่ในมูดในคูดนั่นแน่ เวลามาปฏิบัติมันก็เปิดสิ่งเหล่านี้ออก ใจก็สะอาดสะอาด <coughs> สุดท้ายก็ กิเลสที่มีอยู่มากน้อยพังลงไปหมด เหลือแต่ใจล้วนๆก็เรียกว่าสระลูกนี้เต็มไปด้วยน้ำล้วนๆจอกแหนไม่มาเจือปนเลยนั่นจิตพระอรหันต์ <coughs> เป็นอย่างนั้นนะ ถ้ามีผู้ปฏิบัติรู้ได้อย่างนี้ไปตลอด เพราะธรรมนี้เป็นอากาลิโก เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะให้ผลแก่ผู้บำเพ็ญความดีงามทั้งหลาย ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปอยู่ตลอดไป แล้วเวลาตายก็ไป ไปดีไปชั่วได้ตลอดผู้ทำบาปก็ไปชั่วได้ตลอด ผู้ทำดีก็ไปดีได้ตลอดไม่มีอะไรมาเป็นใหญ่กว่าการทำดีทำชั่วของบุคคล ท่านจึงสอนว่าเรื่องกรรมนี้หนักมาก มีอำนาจมาก นัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอานุภาพใดจะเหนือกรรมดีกรรมชั่วไปได้ กรรมดีกรรมชั่ว อันนี้มีอำนาจครอบหมดบังคับไม่ให้ผล บังคับเท่าไหร่ก็ไม่ได้ต้องให้ผลนั่น นี่อำนาจของกรรมวิบากกรรม ดีก็ต้องเป็นผลดีตลอดบังคับไม่ได้ไม่ให้ดี เป็นดีตลอดชั่วเป็นชั่วตลอดบังคับไม่ให้ชั่วไม่ได้นี่ ท่านเรียกว่ากรรมมีอำนาจมาก พากันจำมานะให้พากันภาวนาให้จิตสงบบ้างนะ เราจะได้เห็นธรรมที่แปลกประหลาดภายในใจ มันมีแต่อยู่ในคัมภีร์ก็มีแต่ความจำ อยู่ในกระดาษ ผู้อ่านก็อ่านไปไม่สนใจปฏิบัติ มันก็เลยกลายเป็นหนอนแทะกระดาษไปหมดไม่มีคำว่าได้แทะอัดแทะทำ เหมือนภาคปฏิบัติ ถ้าภาคปฏิบัตินี่รู้จริงๆว่าสมาธิก็สงบจริงๆว่าปัญญาก็สว่างจริงๆ ถึงขั้นบริสุทธิ์บริสุทธิ์ได้จริงๆถ้ามีการปฏิบัติเป็นมรรคเป็นผลได้อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่เป็น เรียนมาเท่าไหร่ก็มีแต่ความจำ พอสุดท้ายความจำก็เสื่อมไป เจ้าของก็ เด่นเด่นด้านด้านหลงหน้าหลงหลังไปเท่านั้นเองนั่น เพราะความจำเอาอะไรกับมันไม่ได้ หลงหน้าหลงหลังไปเท่าแก่ไปความจำมันก็เสื่อมไป นี่หรือเอามาเป็นมรรคผลนิพพาน ความจำที่เสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลงหน้าหลงหลัง เข้าห้องน้ำออกมา ที่นอนก็ออกมาไม่ถูกเอาอันนี้หรือเป็นมรรคเป็นผล นั่นก็เหมือนกับเอาคนบ้ามาเป็นมรรคเป็นผลได้อะไร <coughs> นี่แหละ <coughs> เรื่องความจำแต่เรื่องความจริงไม่มี แน่นปึกอยู่นั่นเลยไม่มีเคลื่อนคลาด <coughs> เรื่องขันธ์คือเรื่องความจดความจำ <coughs> มันมีได้ด้วยกันพระอรหันต์ก็มีได้ แต่หลักของท่านที่ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ความจดความจำนี้คือความบริสุทธิ์ นั่นไม่เกี่ยวข้อง เป็นความบริสุทธิ์ตลอดไปเลย นี่เรียกว่ามรรคว่าผลนั่น นั่นคือมรรคคือผลนะ อันนี้คือความจำเป็นมรรคเป็นผลไม่ได้ที่เราเรียนมามากน้อย ต้องเอาความจำนี้ไปปฏิบัติให้เป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา อันถึงจะเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาได้ดังพระพุทธเจ้า และสาวกทั้งหลายท่านปฏิบัติมา เป็นทองทั้งแท่งทองทั้งแท่งหรือเพชรน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งตลอดมา <coughs> จากการปฏิบัติ ไม่ใช่จากคนจดจำมามาแล้วมาเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรานะ ท่านสังฆังจริงๆท่านรู้จริงๆเห็นจริงๆละกิเลสได้จริงๆบริสุทธิ์จริงๆที่เป็นสรณะพวกเรา ไม่ได้มาเป็นด้วยความจดความจำเรียนสูง <coughs> ถึงพระนิพพานแล้ว <coughs> มาเป็นมรรคเป็นผลไม่มี ได้แต่ชื่อ ว่านิพพานนิพพานได้แต่ชื่อว่านิพพาน กิเลสเต็มหัวใจเป็นนิพพานได้ยังไง ผู้ปฏิบัติตนจนกระทั่งจิตถึงนิพพาน ถึงไม่ออกชื่อออกนามก็เป็นนิพพานอยู่โดยตรงนั่น นั่นเราเรียกว่ามรรคว่าผล ออกชื่อออกไม่ออกชื่อก็เป็นมรรคเป็นผลตายตัว <coughs> นี่ภาคปฏิบัติพากันจำเอา ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธคือความรู้แจ้งของตัวเอง ศาสนาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มบาทเต็มเต็ง ถ้ามีแต่ปริยัติ ขาดบาทขาดตาเต็งแล้วศาสนาไม่ครบสมบูรณ์แล้วมรรคผลนิพพานจะมาจากไหน มันก็ไม่ได้สิ ถ้ามีปริยัติจดจดจำไปแล้วไม่ปฏิบัติ นั่นก็มีผลขึ้นมาพร้อมกันแล้วทั้งสาม สมบูรณ์แล้วศาสนา สมบูรณ์แล้วใจของเรานั่น ถ้าเราเอานี้มาปฏิบัติถ้ามีแต่จำไว้เฉยไม่มี มีแต่ความจำไม่มีมรรคมีผลกิเลสไม่ถลอกปอกเปิก เพราะความจำได้นั่นเลย ถลอกปอกเปิกและหลุดลอยไปเพราะความปฏิบัติต่างหาก แก้กิเลสได้ด้วยการปฏิบัติกิเลสหลุดลอยไปจนบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ด้วยการปฏิบัติไม่บริสุทธิ์ด้วยความจำนะ จำเอาไว้นะ